ขอให้ลูกขายดีๆด้วยเถิด ตายแล้วไม่ถูกหวยแต่ได้ทองทั้งเส้น เทวดาทรงโปรดลูกแท้ๆ ไม่ขายแล้วกล้วยปงกล้วยปิ้งอ่ะ
เฮ้ย คุณ โอ้ย คุณจะเพิ่งไป
หน้าละลื่นมาเชียวถูกหวยมาหรือไงนายซี่
ยิ่งกว่าถูกหวยอีกป้า นี่จ้าดูนี่ ทองเน้นๆแน่นตั้งแต่เส้นยันตะขอไม่มีโป่งเลย
เฮ้ยเป็นมาจากไหนน่ะฉันขอดูหน่อยสิ
No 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 ไม่ได้หรอกป้า คนแก่อย่าจ้องนานทองมันเงาวับเดี๋ยวตาจะบอด
เออ ทองเส้นละไม่กี่สิบ รวยแล้วก็เอาตังค์มาจ่ายค่าข้าวฉันด้วยล่ะ
ได้สิป้ารอก่อนนะเดี๋ยวฉันเอาทองไปขายอ่ะแล้วฉันมาจ่ายแน่
หนังนี่นี่มันกิ้งก่าได้ทองชัดๆ
โอ้ โอ้ โอ้โหขา
เอา กล้วยนิ่มๆ2ลูกแล้วก็ ขอร้อนๆนะฮะ
ไม่มีแล้วครับ
โอ้ยพ่อค้านี่เล่นมุกเก่งซะด้วย ไม่เป็นไรครับงั้นถ้าไม่มีกล้วยเนี่ยผมเอาร้อนๆอย่างเดียวก็ได้ครับ
ไม่ใช่ไม่มีกล้วยครับไม่มีคนขายแล้วครับตรงเนี้ย คนขายมันวิ่งถือทองผมไปนู่นแล้ว
เอาแล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ผมน่ะเดินมาจากทางนู้นแล้วก็มาล้มตรงเนี้ย แล้วก็มานั่งตรงนี้ ไอ้คนขายอยู่ตรงเนี้ย มันก็วิ่งเอาทองผมไปไหนแล้วก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรนะครับผู้พิทักษ์สันติราษฎร์อยู่ตรงนี้แล้วคุณไม่ต้องกังวล ไปจับโจรกันครับ ไปจับโจร ไป
โอ้ยขาผม
ขอโทษทีครับ งั้นไม่เป็นไรแล้วกันครับเดี๋ยวคุณไปโรงพยาบาลดีกว่าเดี๋ยวผมพาไป ที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองครับ
โอ้ยจะเชื่อใจมันได้ไหมวะเนี่ย
ไปครับ
โอ้
ครับจ่าเดี๋ยว ผมฝากดูแลผู้เสียหายต่อด้วยนะครับ ถ้าเขาหายดีเนี่ยก็ เอาเขามาส่งไว้ที่ตลาดแถวสน.ก็ได้ครับ ครับขอบคุณมากครับ
อ้าวหมวดพักเที่ยงแล้วเหรอ มากินข้าว
ไม่ได้หรอกครับป้า วันนี้ผมต้องทำงานด่วนด้วยนะ
ฮะงานด่วนอะไรละหมวด
ก็จับขโมยสิครับ เนี่ยวันนี้มีคนโดยขโมยทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยเห็นบอกว่า เป็นแม่ค้าร้านขายกล้วยปิ้งที่เพิ่งมาเปิดแถวเนี้ย ป้าพอจะรู้จักไหมครับ
ฮะ แม่ค้ากล้วยปิ้งไอซี่น่ะเหรอ มีหน้าล่ะเมื่อเช้าเอาทองเส้นใหญ่เบ้อเร่อเลยมาอวด ที่แท้ก็ขโมยมานี่เอง
ป้ารู้จักเหรอครับ
รู้สิก็นางหนูนั่นน่ะมันเพิ่งโดนไล่ออกจากงานแล้วมาขายกล้วยปิ้งแทนเนี่ย อ่ะ กินข้าวซะจะได้มีแรงเศร้า
ขอบคุณนะป้า ฉันไม่มีเงินเลยจริงๆอ่ะ ถ้าฉันมีเดี๋ยวฉันเอามาคืนนะ
ไม่เป็นไรหรอกนึกว่าให้ข้าวหมูข้าวหมามันกินฉันไม่ได้เดือดร้อนอะไร แล้วนี่ไปทำอะไรถึงได้โดนไล่ออกมาล่ะเห็นว่าเป็นพนักงานขนส่งตำแหน่งดีๆอ่ะ
ใช่จ้ะป้า เมื่อไม่กี่วันก่อนน่ะ ฉันไปช่วยผู้ชายคนหนึ่งไว้ เขาโทรเข้ามาที่บริษัท บอกว่าอยากกลับบ้าน แต่ไม่มีเงินกลับ ฉันก็เลยเอาโควต้ารถรับส่งพนักงานให้เขาไป แต่พอเจ้านายฉันรู้อ่ะ ฉันก็เลยโดนไล่ออก
โธ่เอ้ย โดนไล่ออกเพราะทำดีแท้ๆ ฉันสงสารนางหนูนั่นน่ะไม่มีตังค์กินข้าวจึงต้องมาขอข้าวฉันกินฉันก็เลยแนะนำให้ไปขายของฉันไม่นึกเลยนะว่าจะไปขโมยของเขาแบบนั้นน่ะ
โหป้าได้ข้อมูลเยอะมากเลยนะครับขอบคุณนะครับ ชื่อไอซี่ใช่ไหมได้เดี๋ยวผมจะไปหาตัวต่อ แล้วถ้าผู้หญิงคนนั้นเขากลับมาเนี่ยป้ารีบโทรบอกผมเลยนะครับ
เออได้โชคดีนะ
ได้ครับ
ทองเส้นใหญ่ขนาดเนี้ย ต้องได้เป็นหมื่นแล้วนะ เผลอๆอ่ะ ได้เป็นแสนแน่ๆเลย
ฮัลโหลครับคุณตำรวจ ตอนนี้ผมอยู่ซอย ตรงตลาดแล้วครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวผมรอตรงนี้นะครับ
เดินยังไงเนี่ยไอ้เป๋ เจ็บขาแล้วทำไมนั่งวีลแชร์
ขอโทษครับ นี่มันสร้อยผมนี่ เอาสร้อยผมคืนมาเลยนะ
สร้อยอะไร นี่มันของฉัน
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยพวกคุณอ่ะ
คุณตำรวจครับ ผู้หญิงคนนี้แหละครับที่เอาสร้อยผมไปจับเลยครับ
โอ้ยคนนี้เหรอ
เอ้า โอ้ย
อุ๊ย นางไอซี่นางตัวดีรู้ไหมว่าตำรวจเขาตามจับแกอยู่อะ
รู้สิป้า ถึงได้หนีมานี่ไง ป้าอย่าบอกตำรวจนะ
ไม่ได้หรอกฉันไม่ได้เป็นโจรขโมยเหมือนแก หมวดคะหมวดคะหมวดอยู่นี่ค่ะขโมยมันอยู่นี่ค่ะหมวด
เฮ้ย หยุดเลย คุณโดนจับข้อหาลักทรัพย์
ไม่นะคะ คุณตำรวจฟังฉันก่อนค่ะ คือฉันไม่ได้ขโมยจริงๆ อยู่ๆทองมันก็หล่นมาใส่มือฉันน่ะ
ใครเชื่อก็โง่ละนกพิราบมันจะคาบมาใส่มือแกหรือไง
จริงๆนะป้า ฉันนั่งอยู่ของฉันดีๆอ่ะ ทองมันก็หล่นมาใส่มือฉัน ถ้าฉันถ่ายวิดีโอไว้นะ ฉันเอาให้ป้าดูแล้ว
มันไม่ได้หล่นครับ แต่ผมสะดุดแล้วสร้อยมันก็กระเด็นไปเข้ามือคุณต่างหาก
เอ้าท็อปแกมาได้ไงเนี่ย
แม่
หน่อยนี่แกขโมยทองลูกชายฉันเหรอ
เฮ้ย หยุดเลยครับป้า ป้าจะตบผู้ต้องหาไม่ได้นะ
เดี๋ยวนะครับ คุณชื่อไอซี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ ฉันชื่อไอซี่
แล้วคุณจะยิ้มทำไมเนี่ย ผมจับผู้ต้องหาได้แล้ว ไปโรงพักกันสิครับ ไป
ผมไม่ไปโรงพักแล้วครับ คือเขาไม่ใช่คนร้ายหรอกครับ แต่เขาเป็นเจ้าของสร้อยเส้นนี้ครับ นี่คุณไอซี่ที่เคยช่วยผมให้กลับมาหาแม่ใช่ไหมครับ
ผม ตั้งใจ
หลังจากที่คุณให้ผมนั่งรถกลับบ้านมาหาแม่ ผมก็ตั้งใจจะเอาสร้อยเส้นนี้ไปให้คุณ
ไถ่ทอง เส้นนี้มาให้คุณ ขอบคุณ
พอผมไปที่บริษัทคุณ คนที่นั่นก็บอกว่าคุณโดนไล่ออกไปแล้ว ผมรู้สึกผิดจริงๆ ไม่รู้จะไปตามหาคุณที่ไหน
โถ่ ไว้แกเลยท็อป แกทำให้ผู้มีพระคุณต้องเดือดร้อนเลยเนี่ย โถ่ เฮ้ย
ไม่ขายแล้วกล้วยปงกล้วยปิ้งอ่ะ
เฮ้ย คุณ โอ้ย ที่ตอนนั้นผมไม่มีเงินกลับบ้านเพราะต้องเก็บเงินไว้ไถ่ทองเส้นนี้ไง และตอนนั้นก็เป็นคุณเองที่ช่วยผมไว้
สรุปเธอเป็นคนช่วยให้ลูกชายฉันได้กลับบ้านเหรอ
คุณคือคุณท็อปที่โทรมาตอนนั้นเหรอคะ
ใช่ครับ และทองเส้นนี้ผมก็ตั้งใจเอามาให้คุณ
ตอนแรกอ่ะ ฉันก็คิดว่าสวรรค์ส่งมาให้ฉัน ที่ไหนได้มันเป็นของคุณค่ะ
นี่ไงล่ะ ที่เขาว่าของคนอื่นอย่าไปอยากได้ ถ้ามันไม่ใช่ของของเรา
ขอโทษนะคะ แต่มันไม่ใช่ของของฉัน คุณเอาคืนไปเถอะค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมบอกแล้วไงครับ ว่าทองเส้นนี้ เป็นของตอบแทนคุณ แถมคุณยังมาโดนไล่ออกพวกผมอีก รับไปเถอะนะครับ
แต่ท็อป ฉันขายแกงวันหนึ่งกำไรไม่กี่บาท แกจะมาซื้อทองเส้นเบ้อเร่อเบ้อร่านี่นะ ให้ผู้หญิง โอ้ย
ตกลงนี่ จะจับกันอยู่ไหมครับ
ไม่แล้วครับ ขอบคุณนะครับ ขอโทษด้วยนะครับคุณตำรวจ
โถ่เอ้ย แทนที่จะได้กินกล้วยปิ้งดันได้กินแห้วซะนี่ โอ้โห ผมก็นึกว่า จะได้ปิดคดีอาชญากรรมระดับชาติซะละ อ๋อเซ็ง
คงเป็นเวรกรรมที่ฉันโลภนะคะ เลยทำให้ทุกคนวุ่นวายกันไปหมด ฉันขอโทษนะคะ ป้าเอาคืนไปเถอะค่ะ
มันไม่ใช่เวรกรรมหรอกครับ มันเป็นพรหมลิขิตต่างหาก เดี๋ยวไว้ผมซื้อเส้นใหม่ให้นะ
โอ้โห เหม็นความรักเหลือเกิน ป้าครับ เอาข้าวแกงเขียวหวานให้ผมจานหนึ่งเอาหวานหวานและเอาแบบหวานเจี๊ยบตัดขาเลยนะ เอาให้หวานกว่าคู่นี้นะ โอ้ย อยู่ทำไมอะ ไปไป